นะครับ หลังจาก เราถอดมาแล้วเนาะ มาดูวิธีการเปลี่ยนไฟ เวลคัมจากที่มันเป็นสีเหลืองนะ จะให้มันเป็น สีขาวนะ โดยเราใช้หลอด Philips นะครับ หลอด Philips ก็วิธีถอดอะ ก็ไปดูในคลิปที่แล้วเนาะผมลงไว้แล้วว่าวิธี ถอดเปลี่ยนไฟเลี้ยว เปลี่ยนครอบกระจก เปลี่ยนยังไงก็ ไปดูติดตามดูในคลิป ที่แล้วได้แล้วคลิปนี้ก็จะสอนวิธี เปลี่ยนหลอด นะครับ แกะออกมา เราจะเจอ หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เรา หมุนมันนะ มันเป็นเดือยนะครับ เราก็หมุนมันออกนะครับ หมุนออกได้เลยตัวนี้นะครับ หลังจากที่หมุนออกแล้วนะ เราก็จะเจอหลอด แต่ว่าของท่านผู้ชมน่าจะเป็นหลอด หลอดไส้อยู่นะ อันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วเป็นหลอด แอล อี ดี แต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนเป็นหลอด Philips แทนนะครับ มันสว่างกว่าหลอด แอล อี ดี ที่ ขายทั่วไปตามท้องตลาด สามารถดึงออกได้เลยนะครับ มันเป็นขั้วเสียบเฉยๆนะครับ ดึงตรงๆออกมาได้เลยครับ อันนี้เสียบไปแล้วนะครับ เสียบตรงๆเหมือนกันครับ ดึงออกมาตรงๆ ก็เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็ลองกด ปลดล็อกดูว่า ไฟมันติดไหมนะครับ ผมจะลองกดปลดล็อก ก็คือไฟนี้จะทำงานเมื่อตอนที่เราปลดล็อกนะ ไฟติดถ้า ถ้าใครใส่ไปแล้วมันผิดขั้วนะ มันไม่เป็นไรนะ มันจะแค่ไม่ติดนะครับ ก็ให้ถอดออกมาแล้วก็ สลับด้านนะครับ สลับด้านก็จะติดแบบนี้นะครับ ส่วน วิธีการประกอบก็ให้ย้อนกลับไปทำ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือ ใส่ฝานี้มันจะมีลูกยางอยู่ด้วยนะ ใส่ฝานี้ มีเดือย นะครับ ดูตำแหน่งเดือยมันนะครับ แล้วก็หมุนหมุนกลับเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ยาก ส่วนเวลาใส่เข้าไปนะครับ ให้สังเกตว่ามันจะมีเดือยตัวนี้ล็อกอยู่นะครับ ให้ ให้ยัดเข้าไปแล้วก็ให้ให้มันล็อกกับเดือยนี้แค่นั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดไฟเวลคัมโฮมนะครับ